เรามาต่อกันที่สถานการณ์สงคราม ในพม่ากันต่อนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันที่เราได้รายงานไปว่าผู้แทนพิเศษของอาเซียนเกี่ยวกับเรื่องของพม่าที่ลาวในฐานะประธานอาเซียนในปีนี้เป็นคนแต่งตั้งเนี่ยจะเดินทางไปยังประเทศพม่า แล้วก็จะพบกับ พลเอกอาวุโสมินอองหลายผู้นำการรัฐประหารพม่า วันนี้มีรายละเอียดการพบกันนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยพบกันจริงระหว่างพลเอกอาวุโสมินอองหลายกับคุณอรุณแก้วกิติคุณ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากลาวให้เป็นผู้แทนพิเศษของอาเซียนเกี่ยวกับกิจการในพม่า หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar สื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลพม่า ได้นำรายละเอียดของการหารือที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มาเผยแพร่ในวันนี้นะครับ โดยระบุว่าพลเอกอาวุโสมินอองหลายได้เปิดเผยกระบวนการที่รัฐบาลทหารพม่ากำลังดำเนินการตามฉันทามติ 5 ข้อที่ตกลงเอาไว้กับอาเซียน รวมถึงแลกเปลี่ยนมุมมองเพิ่มเติมในฐานะที่ปีนี้ ลาวเป็นประธานอาเซียน ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่านอกจากการหารือที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็เป็นเนื้อหาสาระลักษณะเดิมๆก็คือยังยืนยันเรื่องของการดำเนินการของรัฐบาลทหารพม่าตามฉันทามติ 5 ข้อ แล้วก็คงมีการหารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพม่าแล้วก็ลาวด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องไฮไลท์เป็นพิเศษ ก็คือการที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ได้พูดถึงสิ่งที่เป็นเหตุผล หรือว่าที่หลายฝ่ายบอกว่าเป็นข้ออ้าง การทำรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 คือเมื่อเกือบ 3 ปีก่อน โดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายย้ำว่าสาเหตุที่ต้องทำการรัฐประหารในตอนนั้น เพราะว่าเป็นความรับผิดชอบของรัฐที่ต้องจัดการกับการโกงเลือกตั้งทั่วไปที่เกิดขึ้นในปี 2020 นี่ หลายคนคงจะจำกันได้นะครับ ก่อนการรัฐประหารในปี 2021 เนี่ย ปลายปี 2020 มีการเลือกตั้งทั่วไปในพม่า และผลปรากฏว่าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยชนะเลือกตั้งถล่มทลาย พรรคสหสามัคคีและการพัฒนาหรือว่า USDP ซึ่งถูกมองว่าเป็นพรรคการเมืองที่เป็นเครือข่ายของกองทัพพม่า แพ้ ราบคาบ ในการเลือกตั้งเมื่อปี 2020 แต่ผลการเลือกตั้งในครั้งนั้นที่พรรค NLD ชนะอย่างถล่มทลายก็นำมาสู่ข้อกล่าวหาที่ระบุว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือไม่ แล้วก็มีการกล่าวหาว่าการโกงการเลือกตั้งจนทำให้พรรค NLD ชนะถล่มทลายเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลในขณะนั้น นำโดยนางองซานซูจีในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐหรือเปล่า ก็เลยเป็นเหตุผลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาและนำไปสู่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 นั่นแหละครับ ขณะเดียวกันในการหารือระหว่างพลเอกอาวุโสมินอองหลาย กับผู้แทนพิเศษของอาเซียนต่อกิจการในพม่า ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้พลเอกอาวุโสมินอองหลายยังย้ำถึงการจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธซึ่งรัฐบาลทหารพม่ามองว่าไม่ได้เป็นแนวทางแก้ปัญหาด้วยวิถีทางทางการเมืองด้วย นี่ก็เป็นการแสดงท่าทีที่มีต่อสถานการณ์ความไม่สงบในพม่าตอนนี้นะครับ ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์โจมตีกองทัพพม่าในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งรัฐบาลทหารพม่าพลเอกอาวุโสมินอองหลาย มองว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่สู้รบต่อต้านกองทัพพม่าตอนนี้เป็นกองกำลังที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธ และมองว่าการสู้รบความไม่สงบที่เกิดขึ้นโดยกลุ่มชาติพันธุ์สู้รบกับกองทัพพม่านั้นไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหาด้วยวิถีทางทางการเมือง แต่ว่านอกจาก ที่ผู้แทนพิเศษของอาเซียน จะพบกับพลเอกอาวุโสมินอองหลายแล้วเนี่ยครับผู้แทนพิเศษของอาเซียนเกี่ยวกับกิจการในพม่าคนใหม่ยังได้พบกับผู้แทนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์7กลุ่มโดยมีการหารือเกี่ยวกับการดำเนินการตามฉันทามติ5ข้อและแผนเรื่องของการเดินหน้าสู่สันติภาพด้วยซึ่งก็อย่างที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อวานนี้นะครับว่าการเดินทางเยือนพม่า และก็พูดคุยกับกลุ่มต่างๆของผู้แทนพิเศษอาเซียนคนใหม่ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นการเดินทางเยือนและพบปะพูดคุยที่ไม่ได้พบกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง กับสถานการณ์ทางการเมืองของพม่าอย่างแท้จริง กลุ่มชาติพันธุ์ที่เราระบุว่ามีการพูดคุยหารือเนี่ยนะครับก็เป็นการพบกันของกลุ่มชาติพันธุ์7กลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดในประเทศพม่าและ7กลุ่มนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีบทบาทในการสู้รบกับกองทัพพม่าในตอนนี้ด้วยพูดง่ายๆก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นคู่ขัดแย้งกับกองทัพพม่ารัฐบาลทหารพม่า ไม่ได้อยู่ในวงพูดคุยร่วมกับผู้แทนพิเศษของอาเซียนด้วย ขณะเดียวกัน สำคัญที่สุดกับการเดินทางไปพม่าครั้งนี้ผู้แทนพิเศษของอาเซียนยังไม่ได้พบกับนางองซานซูจี อดีตผู้นำพม่าที่ถูกรัฐประหารโดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายและ จนถึงตอนนี้ก็ยังถูกจับกุมคุมขังโดยที่ยังไม่ทราบชะตากรรมด้วย การเดินทางเยือนพม่าของผู้แทนพิเศษอาเซียนซึ่งลาวเป็นผู้แต่งตั้งทำให้โฆษกของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG คุณจ่อซอออกมาระบุว่าผู้แทนพิเศษของอาเซียน ควรที่จะต้องพบกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริงไม่ควรพบเฉพาะ ผู้แทนของรัฐบาลทหารพม่า โดยโฆษกของรัฐบาล NUG ซึ่งเป็นรัฐบาลคู่ขนาน เป็นปีกการเมืองของฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารเนี่ยนะครับบอกว่า ตลอดช่วงเวลา3ปีที่ผ่านมา ผู้นำรัฐประหารพม่าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าพวกเขานั้นไม่มีความปรารถนาที่จะเดินหน้าตามฉันทามติ5ข้อเพราะฉะนั้นในฐานะโฆษกของ NUG จึงขอเรียกร้อง ให้อาเซียนเข้าไป หาทางเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรง ได้มีส่วนร่วม กับการเจรจาที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองของพม่า รวมถึงการเจรจาโดยตรง กับรัฐบาล NUG ซึ่งสำหรับ NUG แล้วถือว่าเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมไปถึงกลุ่มชาติพันธุ์และก็กองกำลังต่อต้านการรัฐประหารด้วยนะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการ เดินทางเยือนพม่าของผู้แทนพิเศษอาเซียน ก็อาจบอกได้แหละครับว่าเป็นกลไกของอาเซียนที่ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดีนะครับว่าเป็นกลไกของอาเซียน ที่ไม่ครอบคลุม ทุกฝ่ายในการแก้ปัญหาของพม่า แต่ทีนี้จะชวนมองภาพต่อครับ แล้วอย่างนี้ สถานการณ์ในปีใหม่ 2024 แนวทางของต่างชาติต่อสถานการณ์ในพม่าควรจะเป็นอย่างไร นี่เป็นคำถามที่คนไทยก็ต้องถามรัฐบาลไทยนะครับว่ารัฐบาลไทยควรจะ ดำเนินการต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราพูดคุยกับอาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจารย์ดุลยภาคก็ได้มีข้อเสนอถึงรัฐบาลไทย ที่อาจจะต้องดำเนินการการทูตเชิงรุกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการพูดคุย หรือว่าไป สานสัมพันธ์ อาจจะเป็นการสานสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับฝ่ายอื่นๆที่ไม่ใช่รัฐบาลทหารพม่าบ้าง ข้อเสนอนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะนักวิชาการในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าข้อเสนอนี้ ยังเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นเป็นประเทศใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ ทุกคนไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าเป็นประเทศมหาอำนาจ ปรากฏว่ามีนักวิชาการในญี่ปุ่นออกมาบอกเลยว่า การดำเนินการทางการทูตของรัฐบาลญี่ปุ่นณเวลานี้ควรจะต้องให้ความสำคัญ ให้ความสนใจไม่ใช่เฉพาะแค่รัฐบาลทหารพม่าอย่างเดียว อย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่นสถานะนอกจากจะเป็นเรื่องของการเป็นประเทศมหาอำนาจแล้ว ญี่ปุ่นนั้นยังเป็นประเทศที่เข้าไปลงทุนในพม่ามหาศาลด้วย ข้อเสนอจากนักวิชาการญี่ปุ่น คนนี้เป็นข้อเสนอมาจาก คุณมาอิโกะอิชิฮาระนะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยฮิโตสุบาชิ ได้ออกมาให้ความเห็นผ่านบทความของ Japan Times พูดถึงแนวทางทางการทูตของญี่ปุ่นที่ควรจะมีต่อสถานการณ์ในพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราเห็นแนวทางของประเทศอย่างจีน ที่เข้าไปมีบทบาทเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งในมุมหนึ่ง ก็ทำให้เห็นได้ว่ารัฐบาลจีนนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เล่นไพ่ขาเดียวไม่ได้มีความสัมพันธ์แค่กับรัฐบาลทหารพม่าฝ่ายเดียวแต่ว่าเลือกที่จะมีความสัมพันธ์กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลทหารพม่าด้วยศาสตราจารย์มาอิโกะ อิชิฮาระให้ความเห็นแบบนี้เลยครับว่า ในตอนนี้เนี่ย มันไม่น่าจะเป็นผลประโยชน์ที่ญี่ปุ่น ควรจะได้รับ อีกต่อไปแล้วหากรัฐบาลญี่ปุ่นยังคงเดินหน้ามีความสัมพันธ์กับแค่รัฐบาลทหารพม่าอยู่เพียงฝ่ายเดียว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ชาวพม่าส่วนใหญ่ของประเทศ ต่างมีจุดยืนต่อต้าน ระบอบเผด็จการทหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญและก็สนับสนุนหลักนิติรัฐ ในฐานะที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้ความเคารพต่อสิทธิมนุษยชน ในฐานะที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ให้ความเคารพต่อคุณค่าสากลภายใต้วิสัยทัศน์ ที่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนั้นจะต้องเปิดกว้างและเสรีเนี่ย เพราะฉะนั้นศาสตราจารย์ท่านนี้เลยบอกเลยครับว่า เธอเห็นว่าญี่ปุ่นควรให้ต้องมีกลไกทางการทูต ที่เชิงรุกต่อสถานการณ์ในพม่ามากกว่านี้ รวมถึงอาจจะต้องมีกลไกในการไปพูดคุยกับฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารด้วย ถ้าย้อนกลับไปท่าทีของญี่ปุ่นนั้น แรกเริ่มเดิมทีเกิดการรัฐประหารขึ้นมา ญี่ปุ่นก็แสดงท่าทีต่อต้านการรัฐประหารเนี่ยครับ แสดงท่าทีต่อต้านการที่กองทัพพม่าใช้กำลังก่อรัฐประหารรัฐบาลพลเรือน ขณะเดียวกันก็มีรายงานเรื่องของความพยายามกดดัน แล้วก็ความพยายามที่ภาคธุรกิจของพม่า ขออภัยครับภาคธุรกิจของญี่ปุ่น ออกจากตลาดของพม่าด้วย แต่ว่า นี่เป็นท่าทีที่ออกมา แล้วก็ไม่มีท่าทีอะไรเพิ่มเติม หรือมาตรการอะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของการคว่ำบาตรที่แข็งกร้าวมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเรื่องที่เราพูดถึงตอนนี้ก็คือ ไม่มีมาตรการที่เกี่ยวข้อง กับการไปสานสัมพันธ์กับฝ่ายตรงข้าม ก็คือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือว่า NUG นะครับศาสตราจารย์คนนี้บอกว่าหากญี่ปุ่นไม่เริ่มสร้างสัมพันธ์ กับฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยในพม่า แล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพลเอกอาวุโสมินอองไลน์แล้วก็นายพลประจำกองทัพพม่า อาจจะคิดได้ว่า ประเทศญี่ปุ่น กำลังรับฟัง ฝ่ายเผด็จการทหารพม่าไม่ว่าพวกเขา จะทำอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนะครับ นักวิชาการญี่ปุ่นคนนี้ ยังเสนอไปด้วยว่าญี่ปุ่นควรมีท่าทีต่อสถานการณ์ในพม่าอย่างจริงจังได้แล้วไม่ควรปล่อย ให้ประเทศจีนเข้าไปมีบทบาทในสถานการณ์ของพม่าแต่เพียงฝ่ายเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้น่าสนใจมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเจาะ เอาเฉพาะแค่ สิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นท่าทีของญี่ปุ่นต่อสถานการณ์ในพม่าเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา World Wide Life ก็เคยนำเสนอว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG คุณซินมาอ่อง ก็เคยเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นการเดินทางที่ได้ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ กับสื่อมวลชนของญี่ปุ่นด้วย เป็นการเดินทางที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ดูเหมือนว่าจะต้องการ ผลักดันให้รัฐบาลญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญกับฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารมากขึ้น ยอมรับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ที่เป็นฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารปีกการเมือง ให้มากขึ้นด้วย นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้เห็นภาพนะครับ วันนี้อาจจะเน้นภาพในเชิงของการทูต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในกรณีของพม่าซะหน่อย เพราะว่า เราเห็นภาพแล้วล่ะครับ นี่คือข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ไปถึงนานาประเทศ ที่ตั้งคำถามว่าแต่ละประเทศควรจะสานสัมพันธ์ กับฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลทหารพม่าหรือไม่ แต่ละประเทศควรเริ่มที่จะพูดคุย กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับผู้นำการรัฐประหารหรือเปล่า แต่ละประเทศควรที่จะ เริ่ม เล่นไพ่หลายหน้า นอกจากมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลทหารพม่าอย่างเป็นทางการแล้ว ควรที่จะต้อง มีความสัมพันธ์กับฝ่ายอื่นๆ เช่นฝ่ายต่อต้าน กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ หรือฝ่ายอื่นๆ หรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่ยังถกเถียงอยู่จริงๆนะครับ ในมุมหนึ่งก็เป็นข้อถกเถียงว่า เราควรที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องไหมในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ความยาว 2,400 กิโลเมตรที่มีพรมแดนติดกัน สถานการณ์ถ้าในพม่าแย่ไทยก็จะแย่ด้วย ความกังวลเรื่องผู้หนีภัยการสู้รบต่างๆ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหรือเราไม่ควรยุ่งกับเรื่องเหล่านี้อยู่ นี่เป็นข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นตรงกันก็คือสถานการณ์ในพม่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.